สวยสวย นี่นะครับ ยังไม่ได้ปอกเพื่อจะเอาลง ดีล้อหน้า
คิดว่าแมมโบ้
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่า สีสะท้อนแสง ของร็อกโคครับ นี่ จะมาใส่ตรงนี้ตรงล้อหลัง นี่เบรก เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอสีแห้งแล้วค่อยประกอบ มาที่อู่หลานชาย อู่ช่างชัย แถวโรจนะ 2ใครอยู่แถวนี้ FC อยู่แถวนี้ก็ติดตามได้ครับ เพจอู่ช่างชัยก็มีครับ ต้นอู่ช่างชัยครับ เพจเขามีครับ ต้นอู่ช่างชัย มาใช้บริการกันได้ครับ อย่าลืมครับ อย่าลืม ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ